ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกฤษฎากู๊ดคาร์อันนี้ก็จะมาพบกับมะเหมี่ยวนะคะ ของกฤษฎากู๊ดคาร์จะมีรถสวยๆ Honda Accord เครื่อง สองพัน ตัว EL คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อันนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าดูอันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกเรียบร้อย ตัวนี้ก็มีคล้ายๆ Keyless Go กุญจงกุญแจก็ไม่ต้องพกใส่ไว้ในกระเป๋าเหมือนเดิมนะคะ ใช้กด กดเข้ากดออกจากมือมือเปิดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมโฉบเฉี่ยวมาก ตัวนี้เขา เขาทำมาโฉบเฉี่ยวมาก ถ้าเป็นจริงๆตัวมันจะเป็นตัวใหญ่ เห็นป่ะไฟกระจกเอ่อกระจกมองข้าง เห็นไหมแต่อันนี้เฉี่ยวมากเลย คล้ายๆ พวกทำมาเหมือนพวกรถยุโรป คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น โลนะคะรถไม่มีลากจดนะคะอันนี้ New Accord เลยเครื่อง สองพัน EL นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยติดแก๊ส มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ตัว EL ตัวท็อป ไฟตัวนี้ก็ change เรียบร้อยแล้วเห็นไหมดูไฟจะเขาจะออกแบบมาแบบโฉบเฉี่ยวมากนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ Minor Change เรียบร้อย ฝาท้ายนี่สามารถที่จะกดแล้วก็เปิดได้เลยมานี่ เห็นไหมกดตัวนี้นะคะ แล้วก็เปิดพรึบขึ้นมาเลยเห็นไหมคะข้างหลัง ของ Accord เนี่ยเนี่ยยางอะไหล่ทุกอย่างครบ ดูเครื่องไม้เครื่องมือยังครบหมดเลยนะคะ ข้างในกว้างค่ะ สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณสามใบได้เลย เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้เรทดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น นะคะ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นผ่อนต่อเดือนถ้าฟรีดาวน์นะคะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณผ่อนยาวๆเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเอง แล้วเดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันนะคะ อ่าอันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ นะคะ เวลาถ้าสมมุติว่าอันนี้เบาะนะคะเบาะซ้ายขวาจะเป็นเบาะไฟฟ้า ถ้าถอยหลังเนี่ยค่ะจะมีกระเอ่อกล้องถอยหลังเลยตัว EL เห็นไหม คือไม่ต้องห่วงเลยว่าเฮ้ยจะถอยไปชนอะไรไหมมีบอกหมดแอร์เย็นข้างหลังจะมีตัวม่านม่านจะกดตรงนี้นะคะแอร์ดิจิตอลเรียบร้อยแล้วก็พวงมาลัย multifunction อ่ะ เปิด เห็นไหมคะอืมจะกดตรงนี้เวลาคนนั่งหลังอาจจะร้อนซ้ายขวาด้านหลังก็จะเป็นม่านเหมือนกันสามารถที่จะดึงขึ้นได้นะคะทั้งซ้ายทั้งขวาคนนั่งส่วนตรงเบาะตัวนี้อันนี้ก็จะมีตัวปรับ เบาะตัวนี้ปรับด้านนี้เลย ฝั่งนู้นก็ปรับได้ ฝั่งนี้ก็ปรับได้ คันนี้บอกตรงๆว่าสวย การันตีรถไม่ชนไม่คว่ำแน่นอนนะคะ พวงมาลัย multifunction เห็นไหม option เยอะมาก อันนี้จะกดหน้าจอหรือว่าอะไรพวกนี้สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ เห็นไหมปุ่มเยอะบลูทูธคุยโทรศัพท์ คือสามารถที่จะตรงนี้ได้เลย เห็นไหมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรีโมท อ่ะ อันนี้จะเป็นตัว touch screen สามารถที่จะกดได้เลย เห็นปะ นี่ อันนี้เห็นไหมเนี่ยค่ะ เวลาเรากดอันนี้มันก็จะขึ้นหน้าจอตัวนู้นได้เลย เก้าสิบเจ็ด คุยโทรศัพท์ อ่ะ ก็จะเมมไปว่าเมมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์เอ่อเบอร์ที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะ option เยอะค่ะ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปสุดนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นเก๊ะอเนกประสงค์ สามารถที่จะเก็บของได้ เก๊ะเยอะที่เก็บของค่อนข้างเยอะ อืม นี่ อันนี้สาย ยู เอส บี ชาร์จ ชาร์จแบตได้โทรศัพท์ แล้วก็อันนี้ที่ชาร์จนะคะ ที่ชาร์จตัวนี้ ยู เอส บี นี้ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรพวกนี้มีหมด มีครบ ครบหมดค่ะ ถ้าเป็นตัวปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ ข้างหลัง ข้างหลังก็จะ ถ้าสมมุติว่าเราวางของ อันนี้สามารถที่จะเปิดไปข้างหลังได้ ไปหยิบของได้นะคะ คันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สเลย ก่อนออกเดี๋ยวเราบิ้วให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าซูมไปที่เบาะนิดนึง อันนี้เบาะเดิมนะคะ เน้นย้ำเลยว่าคันนี้เบาะเดิม เบาะยังไม่ได้เก็บหรือว่าหุ้มใหม่ จะเป็นเบาะเดิมเลย อันนี้จะเป็นตัว Eco คืออันนี้มันจะเป็นตัวที่ประหยัดน้ำมัน แล้วที่สำคัญตัวนี้จะออกแบบมาคล้ายๆรถยุโรปเลย อ่ะ อันนี้จะเป็น memory เบาะ สมมุติที่บ้านมีสามคนสองคน คุณไม่ต้องเลื่อนค่ะเบาะกันบ่อยๆนะคะ คุณแค่กดปุ๊บ ทุกอย่างอัตโนมัติเลื่อนเองหมดนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องกัน อันนี้ต้องบอกก่อนคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เรายังไม่มีการล้างอะไรใดๆทั้งสิ้น จะให้ลูกค้าดูสภาพสด อันนี้ก็จะเป็นยังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกอย่างเดิมๆไม่มีการล้างเนี่ย เห็นไหมห้องเครื่องยังเขอะอยู่เลย เนี่ยรอยอาร์ตทุกอย่างเม็ดอาร์ตยังอยู่หมดเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าที่นี่จะเล่นรถชนรถคว่ำไม่มีค่ะ เราการันตีในสัญญา เพราะเราเปิดเป็นรูปแบบบริษัทมาเกือบสิบปีนะคะงั้นวันนี้จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ